สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาที่นครพนมนะคะ อันนี้เป็นบ้านคุณทวดนะคะ ที่หนองหญ้านะคะ บรรยากาศสุดชิคชิลนะคะ พากันมาเที่ยวได้ บรรยากาศเพิ่งเปิดใหม่นะคะ สวยงาม มันจะเป็นข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนั้นจะเป็นร้านอาหาร น้ำดื่ม ก็ มีเรือ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ ที่เช็คอินที่แห่งใหม่ของนครพนม เลยโฮจิมินห์หลังใหม่มานะคะ นี้จะพาไปดูข้างในนะคะ ใต้ถุนบันไดบ้านนะคะ จะใต้ถุนบ้าน อันนี้โบราณนิดนึงนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำ
เอาอีกแล้ว สวยมาก <laughs> นี่ค่ะ
เรากินหลายพูดปะ
ยังคงความเป็น บ้านบ้าน อันนี้พี่น้อยไม่อย่างนะ ไม่หาบ ไม่คาน
ไม่คาน
ไม่คานค่ะ
ใครคิดดื้อสมัยตะกี้เลยแม่ไม่คานฟาดเนี่ย
อันนี้กรุ๊ป
จ้า
กระด้ง
จ้า อ้าว อันนี้ของเขาเขาต้องกินก็เคมีนะเนี่ย
<laughs> โบราณไงแบบโบราณ พี่น้อยตู้กับข้าวโบราณจ้ะ
ค่ะ
อยู่บ้านพี่น้อยยังมีอยู่ไหมบ่
มีอยู่ค่ะแต่ว่าบางทีก็ปวกก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
อันนี้แนวอย่างนะ แนวใส่ข้าวกระบุม
ค่ะสวยข้าวสวยข้าว
แบบโบราณอะ
นี่จอยใครเอาสากไว้เขาไม่ให้เอาไว้นะคะเขาไม่ให้คาสากไว้นะคะ
<laughs> ถ้วยจานโบราณจ้ะ สังกะสีเนาะ แล้วก็ตาไก่เหรอ
จ้า เอ๊ะโต๊ะนี้โต๊ะโรงเรียนเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นแบบดอกหญ้านะคะ เหมือนที่บ้านเรา สวยค่ะ น่ามาชมค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ